เกล้า ยอกุลไว้อาลัย แม่อุ๊ยหม่อนคำ เทพหาร อายุ เก้าสิบห้า ปี โยมแม่พระมหาชัยยนต์ เทพหารผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม กรุงเทพมหานคร เสียชีวิตวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบ นาฬิกาสี่สิบเก้านาที ณ บ้านแม่อุ้ยหม่อนคำเทพหาร หมู่บ้านพระเจ้าตองติ๊บ ตำบลสีถ้อย อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย แม่อุ้ยหม่อนคำ กูนังมากลำ ชีวิตขาดความโมย มิ่งสังขาร หน้ามาแม่ไทย บ่เหือดแห้งจาง ปะหูจะนังจื่อจำเตียงมัน แม่อุ้ยหม่อนคำ คนจิตใจกว้างมาตายละวางเป่าซอย เพื่อนบ้านตั้งหลาย ยิ่งใจบ่น้อย แม่ตายลาเสียงจุคน ตายลาเครื่อง ใจ น้ำต้นกระโทน เครื่องนุ่งผ้าทรง สบายผ้าสิ้น ของปลูกลูกฟัง จะไข่เข้ามิน มาเกลือน้อยเกลือมาฟัก เกหะเกหัง เงินงามอยู่พัก แม่ตายลาเสียงจู อัน นับตั้งแต่นี้ เฮาบ่ได้หัน แม่อุ้ยหม่อนคำเนื้อนายตันเจ้า ขอดวงวิญญาณแม่อุ้ยหม่อนเฒ่า ขึ้นนั่งสะเปาใหญ่นาค เหาะเหินเมฆา หน้าผาพันลัด สยองสันขึ้นเมืองบน สวรรค์เต ตอง เขตห้อง สากล จันฟ้าไปบน วิมานห้องแก้ววิมานห้องแก้ว รูปังจิรติมัจจานัง นามะโคตังนะจิรติ ร่างกายย่อยยับได้แต่ชื่อโคตรตระกูลและคุณธรรมยังอยู่ ปัญญาภิกขุนามะลิขิตกรไกร ไขสารไว้อาลัยแม่อุ้ยหม่อนคำเทพหารวันอังคารที่สิบหกกันยายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาสิบหกนาฬิกา ขอความผาสุกจงมีแต่ท่านสาธุชนทั้งหลายจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวันโน สุขังปะลัง